พรุ่งนี้นะครับผมเออ yes กับใบนะครับพี่ใบนั่นเองหนึ่งหมื่นคิวตัวตึงของเรา
หนึ่งหมื่นคิวพอๆกัน
กับ ตึงพอๆกันนะครับผมดูซิว่าใครจะชนะนะครับผมคนตึงกับคนตึงนะครับผมใครจะชนะทุกคน
มี skill
เราจะมาดู skill ของแต่ละคนกันนะครับผมก็ผมเป็นกรรมกรนะผมผมจะกดตามจ่องหนึ่งเลยนะครับผม go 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 ดูสิพี่ใบเขาจะทำยังไงนะครับผมพี่ใบนะครับผมใบเฟนเริฟนะครับผมกับเอสนะครับผมหรือว่าโฟนั่นเองนะครับผมชื่อเล่นเขาชื่อโฟนะดูสิโห
อย่าบอกชื่อจริงเขา
ยังไงครับจังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้พี่ใบเขายังไงโอ้ย <laughs> อย่านะอย่าเกียร์นะอย่าเกียร์นะอย่านะเปิด ulti ไม่ได้ไม่ได้จังหวะนี้พี่ใบต่อยไปครับโอ้โหปิ้วไปแล้วยังไงโอ้ยเป็นเทคนิคที่เขาเรียกว่าอะไรแดพิเศษเออแดพิเศษโอ้เคาน์เตอร์ได้นะทุกคนจังหวะนี้ยังไงโอ้ปิวไปแล้วพี่ใบเราเอามีการเต้นยั่วยุด้วยไปกวนเขาอยู่เขาว่าฆ่าทิ้งยิงเหรอ <laughs> ยังไงครับผมจังหวะนี้พี่ใบตอนนี้แบบตึงเปี้ยเออ
ต้องเย็ดนี่กวนสุด
เย็ด เย็ดบอกว่าต้องต้องกวนตีนเขาเยอะๆหน่อย <laughs> ต้องกวนตีนเขาเยอะๆหน่อยเพิ่มพลังในการกวนตีน <laughs> เฮ้ยเอาวะจังหวะนี้ไงพี่ใบ skill สองไปยังไงเฮ้ยไม่กด skill ต่อซะด้วย <laughs> ยังไงครับผมโอ้ยอุ้ยสิว่า yes จะครึ่งหลอดแล้วนะครับผมเลยครึ่งมาแล้วด้วยซ้ำนะครับดูซิว่าจะทำยังไงเอ้ยสวยมากครับผมยังไงครับจังหวะนี้ยังไงครับใบยังไงจังหวะนี้ยังไงทุกคนใบเอออุ้ยผมได้ออกคลิปโอ้ได้ครับน้องชายได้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 แล้วได้
ได้แล้วพี่ไปตรงนี้นะ
ได้ครับได้ครับ ได้ครับได้ครับอ้าวน้องเยสหายไปไหนวะเอ้าน้องเยสตายซะแล้วจังน่าสงสารจริงๆเป็นไปไม่ได้
ไม่เคยสน
น้องเยสตายได้ไงเป็นคนที่ตายยากที่สุดในไอ้นี่ของเรา คนที่ตายยากที่สุดใน เอฟ ซี ของเรา
อ่ะสามสองหนึ่งโก
นะสองสองหนึ่ง go ไปแล้วยกที่สองต่อยกันให้มันสุดขีดไปเลย
ตัวตึง เอฟ ซี
ตัวตึงครับตัวตึงมามามาเดี๋ยวดูซิคุยจะต่อยไม่ได้นะครับผมอ้าวเอาเอาเอาไซตามะมาเล่นซะแล้วนะครับผมตอนนี้ใบก็ยังจะตอนนี้พี่ใบก็ยังอ๋อนึกว่ามาทางนี้พี่ใบก็ยังจะเล่นกาโร่อยู่นะครับผมดูสิเป็นหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวผมขอกด ulti ไว้เผื่อมีคนเหลี่ยมนะทุกคนนะผมจะได้กด skill หนึ่งใส่ซะเลยก็นั่นแหละเฮ้ยจังหวะนี้ yes ทำไอ้นี่โอ้ยโดนหน้ากรรมการเต็มเต็ม <laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็นคุณ yes ใจเย็นจังหวะนี้ยังไง
ไปลบแล้ว
ใบเริ่มเลือดแบบปริมปริมแล้วจะตายแล้วรู้สึกว่า yes เปิดบังไคนะทุกคนนะ yes เนี่ยถ้าแพ้ยกแรกไปจะเปิดบังไคแบบบังไคเลย <laughs> บังไคเลยนะทุกคนรู้สึกโห
ไม่ลงเลย
กินกันไม่ลงในยกนี้ตีกันแทบไม่โดนถ้าใครตีโดนยกนี้นี่ถือว่าไม่รอดเฮ้ยยังไงครับใบเคาน์เตอร์ไปครับโอ้โห flicker กาอากาศ เฮ้ยอย่าไปกวนเขาสิเออ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วคนนี้อีกแล้วนะใจเย็นๆนะใจเย็นๆใจเย็นๆวันนี้ครับโอ้โหทำไมรู้สึกว่าแบบไม่สู้กันจนแบบ เลือดพี่บายตอนนี้จะรีกลับมาแล้ว เฮ้ยเอาว่ะจังหวะนี้น้องเยสไงเฮ้ยจังหวะนี้เยสไงโอ้ยเรียบร้อยครับใบไม่รอด ปกติครับผมปกติอย่าคิดมาก นี่มันตึงอยู่แล้วครับหมื่นคิวเอ่อ
คิวพอๆกัน
หมื่นอืมพอๆกันอะไร เขาน่าจะเนี่ยเขาน่าอาจจะเป็นคนนี้มาปลอมตัวมาก็ได้เนี่ย <laughs> ผู้หญิงคนนี้มาปลอมตัวมาก็ได้เนี่ย เออ ไหนดูสิแชมป์ตลอดกาลว้าวห้าหมื่นคิวเลยนะทุกคน ห้าหมื่นคิวเลยเหรอเมื่อเดือนที่แล้วยังเห็นสามหมื่นกันอยู่เลยนะกลับมาห้าหมื่นกันแล้วเหรอแต่ละคน
นับต่อ
โอเคทุกคนเออแบบเออ yes เนี่ยอาจจะเป็นคนนี้มาจุติก็ได้นะ <laughs> อาจจะเป็นคนนี้มาจุติก็ได้เนี่ยเออเทพมาจุติอะไรเงี้ย
เอาที่แบบ
เฮ้ยบ้า
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ไปทำอะไรพี่ มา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  มาละมาละมา go ไป go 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 ต่อยกันเลยต่อยกันเลยต่อยกันเลย <laughs> ต่อยกันเลยจังหวะนี้ไงโอ้โหมีการตีตีลังกากลับหลังด้วยนะครับผม ยังไงครับไปจังหวะนี้เข้าไปครับเยสเข้ามาสวนยังไงครับโอ้โห มองกันตามเทพไม่ทันนะครับผมกล้องนี่แผนไม่ทันแล้ว จังหวะนี้นะครับเยสหันหลังมาเรื่องจากเหมือนรู้ว่าถ้าเข้าไปตายแน่นอนจังหวะนี้ยังไงเยสหันจังหวะนั้นโอ้ยต่อยไม่ได้นะครับผมจังหวะนี้เยสรู้สึกว่าจะทำ damage ได้นะครับผมไป เออพี่ใบได้ล็อกไปนะครับผม บล็อกเอ้ยไม่ใช่เคาน์เตอร์ไปก็เคาน์เตอร์ไม่โดนนะครับผมเนื่องเนื่องจากเยสไม่ตีนะครับ จังหวะนี้ยังไงทุกคน คนตึงกับคนตึงเขาคุยกันด้วยภาษาการต่อสู้ทุกคน คุยกันด้วยภาษาการต่อสู้ยังไงครับผมเดี๋ยวนี้ไม่มีใครสู้กันเลย เฮ้ยเจ้านี้นึงไปเจ้านี้นึงไปครับผมตรงนี้จะต่อยไปเมื่อกี้นะครับผมใบเข้ามาครับยังไงครับผมโหไม่ตีกันเลยครับผมโอ้ย
ช่วงชิงจังหวะ
ช่วงชิงกันจังจังหวะได้แบบตึงเปรี้ยมากเฮ้ยรู้สึกว่าจะไม่มีใครเอาใครลงนะครับผมจังหวะนี้เฮ้ย yes ทำ damage ได้อีกแล้วนะครับผมเฮ้ยจังหวะนี้พี่ไฟยังไงเฮ้ยจังหวะนี้อ้ายโดนหัว เอ้ยนอ ทำไมไม่เข้าใจโอ้ยดูเลือดกรรมการด้วย เลือดกรรมการหรือปิ่มปริมเลยพี่น้อง สู้กันก็สู้กันดีๆอย่ามาพานถึงคู่นี้นะน้อง
ต่ออย่าต่อ
เอ้ยตรงนี้พี่ใบถ้าพี่ใบชนะอันนี้คือชนะเลยนะทุกคนนะอย่าบอกนะว่าอย่าบอกเฮ้ยเฮ้ยโอเคเราได้แชมป์คนใหม่แล้วทุกคนนะพี่ใบนั่นเองพี่ใบชนะว้าว ว้าว พี่ใบชนะ ใบชนะแววแววเตะแววแววว้าว พี่ใบชนะ
ครั้งแรกที่แพ้
พี่ใบชนะ
คือเพิ่งเห็นโฟ แพ้เป็นครั้งแรก
โอ้ยไม่ล่ะ
บอก
เพิ่งเคยเห็นโฟแพ้เป็นครั้งแรกนะเนี่ย เคยเห็น โฟ แพ้ครั้งแรก เพิ่งเห็นโฟแพ้ครั้งแรกเลยนะเนี่ย เอออ๋อมาอีกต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 า
โอเค
สามสองหนึ่งโกมาสิทธิพิเศษสิทธิพิเศษเจน้อยเมื่อกี้ยังโดน อืม
ยังโดนโฟ
ถ้าเดี๋ยวลบแต้มไปให้เป็นหนึ่งหนึ่งตอนนี้หนึ่งหนึ่งถ้าชนะตอนนี้คือชนะเลยนะทุกคนนะไม่มีต่ออีกแล้วนะครับผมโหเดี๋ยวคุณมาอะไรครับเนี่ยมาระบำกันมาครับเนี่ยฟึบฟับฟึบฟับไปฟึบฟับมาอยู่นั่นแหละกำจังหวะนี้กำการเฮ้ยจังหวะนี้ไง ทำ damage ไปได้ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง damage จังหวะนี้ไงครับโฟรู้สึกว่าจะเอออะไรเนี่ยไม่ตีกันสักทีเป็นผมเนี่ยผมเข้าไปใส่แล้วแล้วก็โดนเขาฆ่าตายเนี่ยผมเนี่ยใช่เลยเฮ้ยจังหวะนี้ยังไงโฟทำได้ครับผม เอ้ยคุยพี่ไปพี่ไปก็ไอ้นี่เกินพี่ไปก็ตึงเปี้ยเกิน รู้จักทิกทุกอย่างเลยหนึ่งหมื่นคิวนะไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาจังหวะนี้ยังไงครับทุกคน พี่ไปเอ้ยจังหวะนี้จะทำจังหวะได้พี่ไปเคาน์เตอร์มาปิ้ว หายไปแล้วอ๋ออยู่นี่ โอเคทุกคนนะพี่ใบจังหวะนี้ยังไงครับผมพี่ใบเขา อุ้ยรู้สึกทำ damage ได้นิดหน่อยนะเมื่อกี้ ไหนดูสิโอ้โห เลือดแต่ทำไมเลือดแต่ไม่คนไม่ลดกันเลยอ่ะการมาการงงแล้วนะ เคาน์เตอร์ได้อีกแล้วนะครับไปดูแล้วไปอยู่นี่เฉยโอ้ยเป็นผีเลยนะ <laughs> ว้ามาเนี่ย เฮ้ยว่ะสองสามเวะไม่ใช่ละทุกคนเฮ้ยจังหวะนี้ยังไงครับผม โฟนะครับต่อยไม่ได้จังหวะนี้โฟจะชนะหรือเปล่านะครับผมโฟชนะ
เดี๋ยวพูดชื่อจริงเขา
จังหวะนี้ยังไงครับผมโฟจะชนะหรือเปล่านะทุกคนนะผมเชื่อว่า น่าจะชนะทุกคนแต่ถ้าพี่ใบเก่งมากๆหรือว่าแบบอยู่ดีๆเปิดบังไคอะไรเงี้ยชนะโฟได้นี่โคตรสุดยอดเลยนะทุกคนนะ ผมว่าโฟ ผมว่าโฟน่าจะชนะแล้วแหละพี่ใบน่าจะไม่รอด โอ้ยโอ้ช่างน่าสงสาร ส่งท้ายหน่อยแล้วกัน เป็นดาวไปเกิดเป็นดาวดวงใหม่ซะนั่นแหละดีมากดีมาก again no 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 จบคลิปแล้วไอ้หนุ่มไป again กันอีกอีกเอออีกทีนึงแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวไป again กันนอกรอบนะครับผมผมว่าซัดกันยาวอ่ะคู่เนี้ย <laughs> ซัดกันยาวอ่ะบอกเลย <coughs> นั่นแหละทุกคน ก็ ก็จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมสวัสดีครับ